เจ้านาย คนพวกนี้เลวยิ่งนัก คิดไม่ถึงว่าจะโหดเหี้ยมขนาดนี้ เจ้านายพวกเราหนีไปจากตระกูลจวินนี้เถอะ ด้วยทักษะทางการแพทย์ของเจ้านายพวกเราอยากไปไหนก็ไปได้ทั้งนั้น ไม่ ในโลกใบนี้ไม่ต่างจากโลกของพวกเรามากนัก ที่นี่มีนักจิตวิญญาณ คนที่สามารถฝึกฝนได้ก็จะมีอายุยืนหลายร้อยปี ทักษะทางการแพทย์ก็อาจจะไม่เหมือนกัน ในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมแทบไม่มีความคิดความรู้เกี่ยวกับทักษะทางการแพทย์ ข้าต้องอาศัยสถานะของตระกูลจวิน เพื่อทำความคุ้นชินกับโลกใบนี้ ความแข็งแกร่งถึงจะเป็นชัยชนะ ถึงร่างนี้จะเป็นร่างที่ไร้ค่า แต่พอมาอยู่ในมือข้าแล้ว ข้าจะทำให้นางกลายเป็นอัจฉริยะ เจ้านายช่างองอาจสง่าผ่าเผยสู้ๆ เจ้านายเก่งที่สุด เจ้านายเอาเหินบนฟ้าหรือมุดลงดินแล้วล้วนทำได้ วิชาดวงใจน้ำแข็ง ฟุบ รับ วิ่ง ฟุบ ร่างนี้อ่อนแอนัก สงสัยต้องอาศัยพลังจิตวิญญาณ จึงจะฟื้นฟูร่างกายได้ ต้องไปหายาสมุนไพร ถึงจะทำให้ร่างกายแข็งแกร่งได้โดยเร็ว เจ้านายนั้นไร้เทียมทาน ผู้ชายเร็วๆก็ไม่ใช่เหมือนท่าน เสน่ห์เป็นที่หนึ่งไม่มีใครเทียมทาน ตั้งแต่พูดคำแรกจนถึงคำนี้ แฟนคลับสมองกลวง เสี่ยวอู่ก็ยังไม่หยุดพูด เฮ้ย เหนื่อยจัง ฟุบเมียว หนุนแมวผ่อนคลายผ่อนคลาย เมียวเมียวเมียว ความรู้สึกนี่มันช่างน่ารักน่าชังในโลกของมนุษย์จริงๆ เมียวเมียว คุณหนู คุณหนูไว้ชีวิตข้าด้วยนะเจ้าค่ะ ปีลั่ว คุณหนูให้อภัยข้าน้อยสักครั้งเถอะเจ้าค่ะ ให้ข้ากลับมาอยู่กับท่านเถอะนะเจ้าค่ะ ครั้งหน้าข้าน้อยไม่ทำอีกแล้ว ก่อนนี้เจ้าวางยาทำร้ายข้า ข้ายังไม่ได้คิดบัญชีกับเจ้าเลย เจ้ากลับลนหาที่เองเลยหรือ คุณหนู ขอให้ท่านอภัยข้าด้วย เมื่อก่อนข้าทำเพราะถูกบังคับ ให้ตายสิ หากไต่ตาไม่สั่งให้ข้าจับตาดูท่าน คนไร้ค่าอย่างท่านไม่สมควรได้รับคำขอโทษจากข้าหรอก ก็ได้ ข้ายกโทษให้เจ้า จริงเหรอเจ้าคะ งั้นข้าติดตามท่านต่อไป เจ้าเป็นสายรับใช้ของข้า ข้าก็ต้องให้เจ้าติดตามข้าอยู่แล้ว คนไร้ค่าก็คือคนไร้ค่า จวินจิวร้องไห้เหมือนเคย ฟุบ ขอบคุณ ขอบคุณ อึก อึก แต่ว่าข้างกายข้าไม่เก็บของไร้ค่า เจ้าคงทำได้แค่เป็นของไร้ค่าที่ให้ข้าใช้ประโยชน์ต่อไป ท่านเอาอะไรให้ข้ากิน โอ๊ย เจ็บปวดเหลือเกิน ร่างกายข้ามีอะไรบางอย่าง ยาที่ทำให้เจ้าว่านอนสอนง่ายไงล่ะ ในเมื่อข้าเองก็ไม่ชอบคนที่ไม่เชื่อฟังข้า ท่านมันเลว เกิดอะไรขึ้น ข้าอยู่ๆก็มองไม่ชัดขึ้นมา เสี่ยวจิวเอ๋อเจ้าทำอะไรนะ โม่เย่ นี่คือยาหุ่นเชิด หากกินมันเข้าไปแล้ว นางก็จะกลายเป็นหุ่นเชิดที่เชื่อฟังคำสั่งของข้า หุ่นเชิดเหรอ มียาที่สะดวกขนาดนี้เลยหรือ ยาหุ่นเชิดนี้น่าสนใจจริงๆ ยาดีขนาดนี้ ทำไมเสี่ยวจิวเอ๋อถึงมีมันได้นะ เจ้านาย เรียกข้าว่าคุณหนูจิ๋ว ต่อไปเจ้าจงไปจับตาดูจวินเหลยทั้งครอบครัวนะ ออกไปได้ละ เจ้าค่ะ คุณหนูจิ๋ว หรือว่าข้าถูกผนึกนานเกินไป ยาหุ่นเชิดนี้เป็นวิจัยตัวใหม่ของนักปรุงยางั้นหรือทำไมข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน ทำไม ท่านอยากรู้เรื่องยาหุ่นเชิดหรือไง เซียวจิวเอ๋อจะยอมบอกข้างั้นหรือ แน่นอนสิ ว่าไม่ยอม นี่เป็นความลับของข้า ข้าจะไปบอกคนอื่นได้ยังไงเล่า ความลับ ความลับของเซียวจิวเอ๋อเหรอ <laughs> เซียวจิวเอ๋อข้ายินดีบอกความลับของข้ากับเจ้าด้วยความสัตย์ พวกเราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ ข้าไม่ต้องการความลับของท่าน ข้าจะไปพักผ่อนแล้ว ตอนนี้ท่านออกไปรบกวนปิดประตูด้วยนะ ไม่คิดเลยว่าจิตวิญญาณของเสี่ยวเอ๋อจะน่าสนใจเช่นนี้ ดึงดูดใจข้ายิ่งนะ <laughs> ยิ่งอยากกินนางมากขึ้นไปอีก ห้องหนังสือของตระกูลจวิน โอ้โห ห้องหนังสือของจวินเหลยเทียนตกแต่งใหญ่โตจริงๆ เจ้านายพวกเรามาที่นี่ทำไม อะ เส้นลมปราณของร่างข้าติดขัด ต้องหาเงินสักหน่อยเพื่อที่จะออกไปซื้อยา งั้นเสี่ยอู่จะช่วยเจ้านายอีกแรง ข้าอยู่ที่โลกเดิมมีเงินมากมายจนไม่รู้จะใช้ยังไงให้หมด แต่ตอนนี้แม้แต่เงินซื้อยาก็แทบจะไม่มี ไม่มี เอ๊ะ ไม่มี ที่นี่ก็ไม่มี ที่นี่ก็ไม่มี หาเจอแล้ว ฟุบ ว้าว นั่นใคร ตะวินจิ๋ว เจ้ากำลังทำอะไร กล้าขโมยเงินข้างั้นหรือ นี่จะเรียกว่าขโมยได้ยังไงกัน จวินเหลยเทียน ท่านคงไม่ลืมว่าเมื่อก่อนท่านพ่อของข้าช่วยท่าน ให้ท่านยืมเงินใช้ใช่ไหม นี่ก็ถือว่าคืนให้ครอบครัวข้าก็แล้วกันนะ เจ้าจะพูดบ้าอะไรของเจ้า มีเรื่องแบบนี้ที่ไหนกัน เด็กนี้รู้ได้ยังไงกัน จวินจิ๋ว เจ้าหยุดพูดจามั่วซั่วนะ ฟิวฟุบ ตึกตึก ทำไม ท่านพ่อของข้าตายไปแล้ว ท่านคิดจะเบี้ยวใช่ไหม ไม่กล้าไม่กล้า ก็คงไม่งกขนาดนั้นหรอกมั้ง ก็จริงถ้าไม่ได้จริงๆท่านก็ถือซะว่าเป็นเงินเล็กๆน้อยๆให้ข้าก็แล้วกันนะจวินจิ๋วเจ้า เสี่ยวอูพวกเราไปกันเถอะ เมียวเมียวจวินจิ๋วฝากไว้ก่อนเถอะ ร้อยหวานกลับมาข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ศพไม่มีที่ฝังเลยคอยดู เสี่ยวจิ๋วของเรานี่ช่างดื้อจริงๆแต่ว่าวันนี้ข้ามีธุระที่ต้องไปทำไม่ตามเสี่ยวจิ๋วจะดีกว่าถึงยังไง เสี่ยวจิ๋วก็หนีไปไหนไม่ได้ ถั่วลิสงเมล็ดพืชน้ำมันบริสุทธิ์รองเท้าเก่าเสื้อผ้าเก่าแลกไข่จ้ารับมีดรับกรรไกรคมๆจ้า ข้ามีเงินข้ามีเงินเรื่องลำบากใจทั้งหมดก็เก็บไว้ที่เขาฟ้า คุณปู่ชายนั้นช่างงดงามจริงนักทำไมต้องมาป่วยด้วยนะท่านหมอเจ้ากำลังรักษาอยู่ข้างใน ท่านหมอเจ้าเก่งขนาดนี้จะต้องรักษาให้หายดีแน่ เอ๊ะทำไมแปลกจังทำไมร้านยามีคนมากมายเช่นนี้ เจ้านายเหมือนว่าข้างในมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ไปพวกเราไปดูกัน ท่านหมอโรคไข้หนาวสั่นของคุณชายพวกเราได้กำเริบแล้วนี่จะทำเช่นไรดี ไม่ต้องตกใจเรื่องเล็กก็แค่ใช้เห็ดหลินจือไฟจะสามารถไล่พิษไข้ออกไปได้ละ จะเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรขอเพียงแค่รักษาคุณชายให้หายดี ให้กินเห็ดหลินจือไฟเกรงว่าจะต้องตายแน่ๆ ใครมาพูดอะไรเพ้อเจ้อเช่นนี้ ที่แท้เป็นเด็กน้อยนี่เองเธอจะไปรู้เรื่องอะไรคิดจะสอนจระเข้ว่ายน้ำหรือ <laughs> ใช่นะสิท่านหมอเจ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเมืองหลัวเฟิงเจ้านะนางผู้นี้สงสัยจะมาก่อเรื่องความวุ่นวายละเมิงเด็กคนนี้เป็นใครกันกล้าสงสัยในตัวท่านหมอเจ้า สิ่งที่ข้าพูดเป็นความจริงนะ เจ้ามันเด็กยังไม่สิ้นกินน้ำนมเจ้าจะไปรู้อะไรยังไม่รีบไปอีก เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร อย่ามาทวงเวลาท่านหมอรักษาคุณใช้พวกเรานะ ก็ได้งั้นพวกท่านรักษาเถอะเจ้าด่าเจ้านายข้างั้นหรือ เด็กคนนี้คิดว่าตัวเองเป็นใครกล้ามาชี้นิ้วสั่งสอนข้า ดื่มเห็ดหลินจือไฟสักถ้วยอาการป่วยคุณชายก็จะหายแน่นอน เจ้านายคนพวกนี้ทำอะไรมั่วๆเราจะไม่ขัดขวางหน่อยหรือ ไม่อะ พวกเรารอดูแล้วกัน คุณชายในที่สุดคุณชายก็ฟื้นแล้ว เอาล่ะไม่เป็นไรแล้ว ท่านหมอเจ้าช่างเป็นหมอเทวดาจริงๆดูสิมีเด็กที่ไหนก็ไม่รู้มาขัดขวางท่านหมอเจ้าเด็กสมัยนี้สะกดคำว่าขายหน้าไม่เป็นเลยหรือไงท่านหมอเจ้าเปรียบเสมือนหมอหัวโตเด็กนั่นเป็นใครกันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เจ้านายพวกคนพวกนี้กล้าดูถูกท่านและยังด่าท่านด้วยมันเกินไปแล้วไม่เป็นไรรอดูก่อนก็แล้วกันเห็ดหลินจือไฟจะออกฤทธิ์แล้ว <coughs> คุณชาย คุณชาย นี่เป็นไปได้ยังไง ท่านหมอเจ้า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ท่านคงไม่ได้ให้ยาผิดหรอกนะ หรือว่าจะเป็นอย่างที่เด็กคนนั้นพูด ไม่ ข้าจะยอมรับว่าข้าวินิจฉัยผิดไม่ได้เด็ดขาด ยังข้าจะใช้ยาผิดได้อย่างไร เป็นเพราะคุณชายของเจ้าป่วยหนักเช่นนี้ ใช้ยาเก่งแค่ไหนก็ไม่ได้ผลหรอก รีบกลับไปเตรียมตัวจัดงานเถอะ ท่าน หมอต้มตุ๋น ว่าไงนะ ร่างกายของเขาอ่อนแอ ติดดินจือไฟ มีฤทธิ์ร้อน ท่านไม่ได้ช่วยเขาแต่ท่านกลับทำร้ายเขา ฝีมือทางการแพทย์ของท่านไม่ชำนาญ วินิจฉัยโรคผิดจนเป็นภัยต่อคนไข้ ตอนนี้เกิดปัญหายังไม่รีบคิดหาทางรักษา กลับผลักความรับผิดชอบ แช่งคนให้ตาย ผู้ป่วยแสวงหาการรักษา หมอกลับส่งไปตาย ไม่มีจรรยาบรรณการแพทย์ ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นหมอ เจ้าพูดบ้าอะไรของเจ้า เดิมทีเขาก็ใกล้ตายแล้วแท้ๆ เกี่ยวอะไรกับการใช้ยาของข้า นางผู้นี้พูดจามั่วซั่ว เจ้าจะไปรู้อะไร ถ้าเจ้ารู้วิชาแพทย์ งั้นเจ้าก็มาช่วยชีวิตเขาดูสิ ทำไม่ได้ก็อย่ามายุให้รำตำให้รั่วอยู่ที่นี่ เหมือนสอนจระเข้ว่ายน้ำ ก็ได้ วันนี้ก็จะทำให้ท่านเห็นว่าใครกันแน่ที่เป็นคนสอนจระเข้ว่ายน้ำ ให้ท่านแพ้อย่างยอมจำนน เจ้าจะทำอะไร รู้ไหมว่าคุณชายท่านนี้เป็นใคร คุณชายไม่ใช่คนที่จะให้เด็กแบบเจ้ามารักษานะ ไม่อยากให้เขาตายก็หุบปากซะ นางผู้นี้ท่าทางน่ากลัวยิ่งนัก ท่องขับเห็ดหลินจือไฟออกมาก่อน คุณชาย พวก ฟุบ นางผู้นี้เป็นใครกัน ฝีมือของนางจะได้ผลจริงหรือ ข้าว่าอาการหนักน่าดู คณะท่านหมอใจยังบอกว่าไม่ไหว สงสัยหมอเทวดาก็ยากที่จะช่วยได้ รู้ว่าเด็กคนนี้จะทำได้จริงๆ ไม่ เป็นไปไม่ได้ เมื่อกี้ข้าเห็นเด็กหนุ่มคนนั้นหายใจโรยริน เหมือนกำลังจะตาย ยาเล็กๆเม็ดเดียวไม่มีทางช่วยชีวิตเขาขึ้นมาได้ง่ายๆหรอก ขอแค่เขาไม่ฟื้นในตอนนี้ ข้าก็จะโยนความผิดทั้งหมดให้หมีนางผู้นี้ซะ ท่านฟื้นแล้วเหรอ เจ้าดูนี่สิ ฟื้นแล้ว เอ๊ะ คุณชาย ท่านฟื้นแล้วเยี่ยมจริงๆ นี่ค่ะ ท่านลองดูสิ ตอนนี้มีส่วนไหนของร่างกายที่ยังไม่ชินไหม ข้าไม่เคยรู้สึกว่าร่างกายของข้าจะผ่อนคลายเช่นนี้มาก่อนเลย เอาล่ะ ท่านไม่เป็นไรแล้ว ขอบใจแม่นางที่ช่วยชีวิตข้า ข้านามว่าหยุนเจียว ไม่ทราบว่าแม่นางนามว่าเช่นไรหรือ ข้านามว่าจิ๋วเย่ นี่คือรายการยาบำรุงกำลังหัวใจ กลับไปปรุงยาตามนี้นะ แล้วท่านทานมันบ่อยๆ จะช่วยร่างกายท่านดีขึ้น นี่ตำรายาพวกนี้เป็นความลับของนักปรุงยา เจ้าจะให้ข้าได้ง่ายแบบนี้เลยหรือ เขาแค่ยาบำรุงกำลังหัวใจ ไม่ได้เป็นความลับอะไรเลยสักนิด ถือว่าบอกวิธีรักษาที่ถูกต้องแก่ท่านก็แล้วกัน ว่าไงนะ เด็กคนนี้ให้วิธีปรุงยาแก่คนแปลกหน้า ความลับของนักปรุงยาไม่มีทางเผยแพร่ออกมาได้ ไม่คิดเลยว่าแม่นางคนนี้ ไม่เพียงแต่ฝีมือการรักษาที่ทำให้คนทึ่งแล้ว คงไม่ใช่ของปลอมใช่ไหม ตำรับยานั่นมีค่ามากเลยนะ แล้วยังเอาสูตรลับของตัวเองให้คนอื่นอีก ก็ช่วยชีวิตคนเอาไว้ได้แล้ว จะเอาวิธีปรุงยาปลอมให้ได้อย่างไร เอ๊ะ จริงด้วย ข้ามาซื้อยานี่นา เท่าแก อันนี้อันนี้ไม่เอา อย่างอื่น เอาหมดเลยใส่ห่อ จวินจิ๋ว คุณชาย คุณชายท่านไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหมคุณชาย เป็นแม่นางที่วิเศษมาก เอาล่ะ ซื้อของตามภารกิจเสร็จแล้วข้าไปล่ะ แม่นางจวินเดี๋ยวก่อน แม่นางจวินได้โปรดรับของสิ่งนี้ไว้ด้วย แม่นางจวินช่วยข้าเอาไว้ ตอนนี้ข้าไม่มีอะไรจะตอบแทน ต่อไปหากแม่นางต้องการให้หยุนเจียวช่วยเรื่องใด หยุนเจียวช่วยท่านทุกอย่างด้วยชีวิต คนผู้นี้เป็นคุณชายตระกูลหยุนของเมืองหลวง สวยแล้วสวยแล้ว ใช้จังหวะตอนที่เขายังไม่ทันคิดรีบหนีก่อนดีกว่า ฟุบ ก็ได้ งั้นข้าจะรับไปก็แล้วกันนะ แม่นางจวินแบกยาสมุนไพรเยอะเช่นนี้ ให้ข้าไปส่งที่บ้านไหม ไม่ต้องไม่ต้องมันเบามาก ข้าไปก่อนล่ะบ๊ายบาย แม่นางจวิน ข้าจะยังได้เจอนางอีกไหม